สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mo mutelu อีกเช่นเคยนะครับพบกันในช่วงเช้าตรู่อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปที่วัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นงานวันไหว้ครูของที่วัดบางพระงานวันไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยคลิปในงานวันไหว้ครูเนี่ยผมเคยนำเสนอไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่ตัดต่อเยอะๆเพลงมันๆแล้วก็ตัวคลิปเนี่ยจะดูแบบเข้มขลังหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยผมอยากจะลองนำเสนอในอีกรูปแบบนึงอยากลองนำเสนอแบบแนว vlog ดูบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูกันแบบสบายๆเข้าถึงง่ายๆนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับชมกันนะครับอ๋อและสำหรับเพื่อนๆที่จะคอมเมนต์นะครับผมรบกวนคอมเมนต์อย่างมีสติและสร้างสรรค์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คอมเมนต์โดยไม่ใช้สติไม่ใช้สมองคิดเนี่ยผมขออนุญาตลบคอมเมนต์ทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามถ้าเกิดว่าจะมีคำหยาบหรือว่าพูดจาถากถางคนอื่นผมขออนุญาตลบคอมเมนต์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเพื่อที่จะเดินทางก่อนนะครับเพราะว่ารถน่าจะติดมากๆคนก็น่าจะเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองรับชมกันนะครับไป
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 5:50 แล้วนะครับผม ไปกันครับผมออกเดินทางกันดีกว่านะครับไป โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับวัดแล้วนะครับก็คือว่ามาเนี่ยคนจะเยอะมากๆที่จอดรถก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมก็จะมีจุดบริการรับฝากรถหรือว่าจุดบริการให้จอดรถของทางวัดนะครับแต่ก็ไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจอดไกลจากวัดนิดนึงนะครับผมแล้วก็เดินเอานั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมจอดเดินไปวัดก็น่าจะระยะทางประมาณเกือบกิโล นะครับ ก็ เดินกันไปเรื่อยๆ จริงๆก็มีพี่ๆมอเตอร์ไซค์วินนะครับที่เขา ขี่รถรับตามรายทางนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม แต่เมื่อกี้ฉลับใกล้ๆงานมาแล้วคนเยอะมากๆเยอะกว่าปีที่แล้วประมาณ 2-3 เท่านะครับ ปีนี้คนไม่ต่ำกว่า 20,000 ผมว่านะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบริเวณงานแล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอะไรนี่นะครับ นี่นะครับ จำนวนคนเรือนหมื่นเรือนแสนนะครับผมมาอยู่ที่วัดบางพระแห่งนี้แล้วนะครับ ด้วยจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกันเลยนะครับผมก็คือการได้มาไหว้กราบสักการะครูบาอาจารย์ อันเป็นที่เคารพรักของทุกๆคนนะครับ
แล้วทำจิตใจของเราให้สงบ
คนเยอะมากๆเลยปีนี้
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับทำจิตใจของเราให้สงบ
ตอนนี้นะครับก็ถึงบริเวณภายในวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นึกถึง ไม่ว่าจะเป็นเสือเพ่นก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเสือตีโตก็ดีไม่ว่าจะเป็นหนุมานไม่ว่าจะเป็นลิงลมไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่
คนเยอะมากๆ
ดำดื้อแดงเก นะถ้าเขาจิตใจไปยึดมั่นระวังด้วยครับมาแล้วนะ จิตใจยึดมั่นอยู่กับของเหล่านี้อากัปกิริยาก็จะเกิดแบบนี้ นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสมาธิเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ก็ได้บุญครับนะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปพบกับ
ชั่วครู่ชั่วคราวแล้วความที่เขาแสดงออกด้วยอาการแบบนี้ปีติมันเกิด
บรรยากาศ ภายในงานก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงช่วงนี้ก็ดูกันไปยาวๆก่อนเลยนะครับ
แล้วชี้นิ้ว ตบมือปับปับหลบให้ดีแค่นั้นเองนะนั่นนะจะแบบนั้นนะมาแล้วนะอย่างนั้นหลบให้ดีถ้ายกสองนิ้วอย่างนี้นะไฟแดงดื้อนะก็แดงเกนะอ้าวระวังนิดนึงนะ
หลับตา ลึกหรือนั่งตรงๆครับ นั่งตัวตรงๆครับมือจับหัวเข่าไว้ทั้งสองข้าง เติมพลัง ให้กับลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่น นะครับณบัดนี้ด้วยเถิน นั่งแล้วก็บอกเลยครับบอกลมหายใจอานาปานสติเลยครับ ผ่อนคลาย นะครับให้กล้ามเนื้อแขนขาผ่อนคลาย ฟังความรู้สึกครับถ้ามีแก๊กข้างหลังก็แสดงว่าของขึ้นระวังด้วยครับช่วยจับยกขึ้นครับจับยกขึ้นยกขึ้นครับ
อันนี้นะครับอย่าว่าแต่
ขออัญเชิญมากราบคารวะ
คนที่มาไหว้ครูเลยนะครับ
นะครับลูกเหมือนของหลวงพ่อเปิ่นณบัดนี้ด้วยเถ
สื่อก็เยอะนะครับผม สื่อิที่มาถ่ายคลิปมาถ่ายทำนี่ก็เพียบไปหมดเลยครับ
น เชิญครับเลอะเลอเลอะเลอเลอะเลอ
อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ขึ้นเอง
เดินดู
ของขึ้นเอง
บรรยากาศภายในลานที่
ของที่อยู่ในตัวของท่านจะขึ้นเอง
คนที่มาไหว้ครูเขานั่งกันนะครับผม
นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพียงแต่ว่าคนข้างๆให้ระมัดระวัง
ก็
ให้ระมัดระวังครับเอาช่วงนี้
คนเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆเลยครับ
นะครับก็นั่งตัวตรงๆภาวนาไปเรื่อยๆครับ
ปกตินี้รอบๆนี่ครับจะมี ของตั้งนะครับ
นะครับ
มีของขายอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าปีนี้นี่
ปุลุสุขุก็ของเสือเพ่น เลอะเลอเลอะเลอ
เต็มพื้นที่เต็มบริเวณเลยครับ
ของพ่อแก่ของฤาษีนะหานุมานะหานุมาน นะครับนั่งภาวนาหลับตาภาวนาไปเรื่อยๆครับ
เดินเข้ามาดูข้างใน
ภาวนาไปเรื่อยจนฝ่าหลวงพ่อ นะครับจะเดินทางลงมา ปลุกเสกนะปลุกเสกทุกท่านนะครับวันนี้
นะครับ คนเยอะมากๆ
ขอให้ตั้งใจนะครับ ปลุกเสกนะครับปลุกเสกตัวท่านนะ ดินน้ำลมไฟทั้งหมด จิตวิญญาณของท่านปลุกเสกหมด นะครับธาตุทั้งหก นะครับดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุทั้งหก
นี่ครับจากตรงท้ายสุดของลานเนี่ยนะครับผมกว่าจะไปถึงตรงหน้าประรำพิธีเนี่ยก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับ
นะครับ
ใครที่อยู่ท้ายๆลานนี่ถ้าเกิดว่าเวลาของขึ้นมาทีนึงนี่
หลวงพ่อเปิ่น
บอกเลยนะครับว่าวิ่งกันเหนื่อย
หวนมาสู่สภาพเดิม
ไอตอนของขึ้นเนี่ยมันไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกครับแต่พอเวลา
นะครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
สัตว์หรือของมี
ผมบอกเลยนะครับว่า
สร้อยเหรียญต่างๆนั้น
ปวดเมื่อยเนื้อตัวอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็
นะครับที่ท่านแขวนอยู่
เหนื่อย
นะครับ
แบบเหนื่อยมากๆอ่ะแต่ว่าตอนที่คนที่เขามีอาการของขึ้นหรือว่ามีอาการปิติเนี่ย
ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ละรุ่นนะเหรียญแต่ละรุ่นแล้วแต่นะครับเหรียญใดเหรียญหนึ่งครับ
เขาจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยตรงนั้นนะครับ
เข้าไปให้ลูกหลานแขวนไว้
คนเยอะมากจริงปีนี้
บารมีครับ บารมี
เดี๋ยวรอใกล้ๆช่วงที่
และคุณของเราเนี่ย มันไม่พอครับ
พวก คณะสงฆ์พระอาจารย์อาง
บารมีของเราไม่พอต้องอาศัยบารมี
นะครับผมเจ้าวาดคนปัจจุบันของที่วัดบางพระเนี่ย
คุณงามความดี บารมีแปลว่าคุณงามความดี
ขึ้นมา บริกรรมคาถาเนี่ยนะครับ
ของหลวงพ่อเปิ่นครับ
อันนั้นเนี่ยรับรองเลยว่าจะได้เห็นช็อตเด็ดๆอย่างแน่นอนนะครับผม
อาศัยบารมีของหลวงพ่อเปิ่น บารมีนั้นก็มีอะไรบ้าง ทุกคนทุกท่านมาด้วยความมุทิตาจิต มุทิตาจิตก็คือมาแสดงความเคารพ มาแสดงความคารวะ ต่อบารมีหลวงพ่อเปิ่นทิตคุโน หลวงปู่หลวงตานะครับต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราท่านทั้งหลายได้มานะครับเราเรียกกันนะตามภาษาบ้านๆก็เพราะว่าเป็นสถานที่อันเป็นมงคลสูงสุด ที่ท่านอาจารย์อิจาท่านบอกเอาไว้แล้วนะครับว่าเมื่อท่านมีศีล มีสมาธิมีปัญญาต่อไปในภายภาคหน้าท่านก็จะได้มีโอกาส ก้าวข้ามห่วงบ่วงกันดารไปถึงมรรคผลนิพพานเบื้องหน้า แล้วท่านดูสิครับวันนี้ ฟ้าก็เป็นใจ นะครับฟ้าเป็นใจก็คือแสงอาทิตย์ตัวน้ำจะไม่พอทาน ก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยความเคารพเลยก็ขอให้กิจการก้าวหน้าคำว่าพรหมเนี่ยมีสี่หน้าสี่หน้าที่ว่านี้นะก็สามารถจะคุ้มครองป้องกันให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขและ
พ่อมาแล้วนะหลวงพ่อเปิ่นมาแล้วนะตอนนี้นะครับนะมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับนะว่าหลวงพ่อไม่ทิ้งลูกศิษย์ทุกคน ใครที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อไม่เคยทิ้งจะเปลี่ยนสมภารจะเปลี่ยนเจ้าวาดกี่องค์ก็แล้วแต่หลวงพ่อจะไม่ทิ้งพวกเราทุกคนนะ เป็นสัญลักษณ์ครับมันเป็นอากัปกิริยาที่บ่งบอกนะเมื่อหลวงพ่อสำอาง นะผู้เป็นเจ้าวาดพร้อมด้วยพระเถระ ชั้นผู้ใหญ่ เขาจะไหว้ที่สังขารหลวงพ่อเปิ่นก่อนแล้วออกมาจากกุฏิหลวงพ่อเมื่อนั้นแหละครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบังเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ทุกท่านหลับตาภาวนา หลับตาด้วยญาณบารมีที่ท่านได้สะสมเอามา ญาณบารมีของท่าน นะ จะแผ่ให้กับพวกเราศิษยานุศิษย์ทุกๆคน นะลูกศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อเปิ่นทุกคนวันนี้ นะ หลวงพ่อสำอางมาแล้วหลวงพ่อเปิ่นมาแล้วนะ หลวงพ่อเปิ่นมาแล้วนะ ศิษยานุศิษย์ทุกคน เอาช่วยกันหน่อยใครจับได้จับได้จับไว้ก่อนนะ จับได้เพื่อนที่มาด้วยกันช่วยจับไว้ก่อน ใครจับได้จับไว้ก่อนนะ อย่าปล่อยให้มาข้างหน้าถ้าจับไม่ได้จริงๆค่อยปล่อยนะเอามาแล้วนะทิศเหนือมาแล้ว ทิศเหนือมาแล้วตอนนี้จับไว้ โดยเฉพาะสุภาพสตรีจับไว้ให้ดีนะ สุภาพสตรีจับไว้ให้ดีครับนะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอันตรายนะแม่เสือสาวนะวิ่งข้ามมานี่อันตรายนะเอาหลบทางให้หลวงพ่อหน่อยนะหลวงพ่อสำอางมาแล้วนะ หลวงพ่อสำอางมาแล้วท่านไม่ได้มาองค์เดียวนะครับนะท่านอธิษฐานจิตบอกหลวงพ่อเปิ่นให้มาด้วยนะวันนี้นะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน
คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระฤาษี108คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเปิ่น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตบริเวณวัดนี้ ขออัญเชิญ ลงมาในมณฑลพิธีนี้ บูชาครู และอำนาจ แห่งตบะ เดชะ บุญญาบารมี ด้วยประสิทธิ์ประสาทพร ความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยลาภยศ สรรเสริญสุข ความแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ความมีเสน่ห์ เมตตา มหานิยม ผลมงคลชอบ ประกอบธุรกิจการงานใดๆจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด นะครับนั่งลงบ่อยครั้งมันบ่อยๆประตูประตู เพื่อประตู นะครับตอนนี้ เดี๋ยวที่ ที่เป็นที่ ปี นะครับต้องมา ตัว นะครับด้วย ความรู้อย่าง คาดแคล้วปลอดภัย ครับทำใจให้ดีพร้อมกับ ครูบาอาจารย์ ใจเข้า ภาวนาพุทโธ ปล่อยวาง วันนี้โยมท่าน เสกนะครับหลวงพ่อจะปลุกเสก ตั้งใจในลำดับ ที่สร้าง สะสมกัน ในคาถาต่างๆอักขระต่างๆนั้นจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม นะครับ1 ปี 239 วัน เราผ่านไปเราอาจจะผิดพลาดด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ผิดศีลต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา วันนี้ เรามารักษา ให้กาย ให้วาจาให้ใจของเรานั้นสะอาดบริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะอยู่กับตัวเรา จนกว่าชีวิตนี้จะหมด นะครับหรือจะข้ามภพข้ามชาติ
ช่วงนี้นะครับก็เป็น ช่วงท้ายของพิธีแล้วนะครับผม เดี๋ยว ครูบาอาจารย์ท่านก็จะทำพิธีการพรมน้ำมนต์นะครับ แต่ว่าที่วัดบางพระนี่ถ้าจะให้เอาเป็นไม้พรมก็คงจะไม่ไหวนะครับผมก็คือจะต้องใช้เป็นสายยางฉีดกันเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น ดูดจากอ่างน้ำมนต์ซึ่งปลุกเสกเอาไว้แล้วนะครับผม นี่นะครับผู้คนที่มาร่วมงานนะครับก็จะหลั่งไหลเข้ามาที่ประรำพิธีนะครับเพื่อที่จะมารับน้ำมนต์ของ หลวงพ่ออางนะครับหรือว่าเจ้าวาดวัดบางพระคนปัจจุบันนะครับที่เป็นคนสืบทอดต่อจากหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม
ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วย
คนแห่แหนมาเพื่อที่จะรับน้ำมนต์กัน เยอะมากๆเลยนะครับ ผู้คนนี่ต้องไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นนะครับผม
ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ค่อยๆค่อยๆเข้ามาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ ทรัพย์สินของมีค่าระวังด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับให้รีบครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะ รับรองโดนน้ำมนต์ทุกคนครับโดนน้ำมนต์ทุกคนครับ
นี่นะครับหลังจากเสร็จจากพิธีแล้วนะครับ ผู้คนที่มาร่วมพิธีก็จะค่อยๆทยอยไปรับน้ำมนต์นะครับผมแล้วก็ทยอยกันกลับบ้านนะครับ ซึ่งน่าจะใช้เวลาอีกกว่าชั่วโมงนะครับกว่าจะ รดน้ำมนต์ให้ครบทุกคน ส่วนตัวผมเองนะครับก็โดนน้ำมนต์อย่างชุ่มฉ่ำเลยนะครับเรียกว่าเสื้อเปียกตัวเปียกไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าหลวงพี่เขาจำหน้าได้หรือว่ายังไงนะครับเขาก็เลยฉีดน้ำมนต์ให้ผมใหญ่เลยนะครับผมอันนี้นี่ก็ถือว่าเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตเดินทางกลับบ้านฝ่าฝูงชนเพื่อที่จะได้กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้แล้วครับผมทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ